ดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ LongperdpaiOracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อ เรากำลังดึงดูดเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิต มีให้เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง ไพ่ใบนี้นะคะ กองที่ สอง ไพ่ใบนี้ แล้วก็กองสุดท้ายจะเป็นไพ่ใบนี้ค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งกองที่หนึ่งไพ่ใบนี้โดดเด่นในคนที่เกิดวันเสาร์เกิดวันอังคาร แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาน่าจะต้องอดทนเยอะโหเหนื่อยมากกว่าจะมาถึงวันนี้ ช่วงนี้คิดว่าน่าจะมีเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากมีความอดทนความพยายามความเขาเรียกว่าอะไรอะความเครียดความกังวล คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความกล้าได้กล้าเสียใจนักเลงมากๆ ช่วงนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราเหมือนติด skill เราเหมือนทำไม่รู้สิ อยู่ๆก็มีความสามารถพิเศษ อยู่ๆก็มีอะไรดีๆขึ้นมาทำให้มันมีแต่เรื่องดีๆ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่หนึ่งหน่อย โภคา ฮึม ไพ่ฉัตรทอง แล้วก็ไพ่ปีมะเส็ง แน่นอนในที่นี้อาจจะมีคนที่เกิดปีมะเส็ง ปีงูใหญ่หรือเกี่ยวข้องกับงูก็ได้นะคะ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้น้ำหรือเด่นๆในเรื่องสัตว์เลื้อยคลานก็ได้ แต่ที่แน่ๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งมีคนเกิดวันเสาร์ค่ะ เกิดวันจันทร์ เกิดวันศุกร์ อืม อาทิตย์ พฤหัส คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย ช่วงนี้โดดเด่นในเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็จริงบางคนกำลังกู้เงินจะซื้อบ้านหรือเปล่า หรือบางคนกำลังจะกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถ ซื้ออะไรก็ตามที่มันเป็นสินทรัพย์แล้วกันเนาะ ซึ่งมองว่ามีโอกาสได้มาสูงมากๆ แล้วก็ในช่วงนี้คนที่เลือกกองที่หนึ่งโดดเด่นในเรื่องชื่อเสียงนะคะ ทำอะไรก็จะได้รับความสำเร็จไปแข่งอะไรก็จะได้รับชัยชนะเข้ามา ตัวเราเองเป็นคนที่เรียกได้ว่าเงาแค้นเลยก็ได้ เอ่อ ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ แต่เราไม่แน่ใจเลยว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งจะสมหวังในเรื่องความรักไหมจากหน้าไพ่ใบนี้นะ แล้วก็จริงๆในช่วงเนี้ยไพ่บอกว่าทำอะไรไม่ต้องรีบใช้สติปัญญาให้มาก พิจารณาวิเคราะห์ก่อนแล้วค่อยลงมือทำ เดี๋ยวจะได้รับสิ่งนั้น อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนไพ่อยากจะบอกคนที่เลือกกองที่หนึ่งเลยก็คือ เหมือนซื้อความสุขให้ตัวเองบ้าง อย่าเครียดกับความสุขตัวเองนักเลย อย่ากังวลกับแค่แบบความสุขสบายหรือเสียเงินกับอะไรที่มันทำให้ตัวเองสุขสบายมากขึ้นหน่อย คนที่เลือกกองที่หนึ่งอ่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรสุดท้ายแล้วอ่ะ มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ ลองสังเกตดูนะ เมื่อไหร่ที่เราเครียดเราคิดมากเราหาทางออกไม่เจอเราอยู่บนทางตันน่ะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือตลอดเลยหรือเปล่า ชี้ทางหาทางออกให้อะไรประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่หนึ่งหน่อยนะคะ พิจิก ลัคนาราศีพิจิกได้ เออ แล้วก็เป็นประเภทที่เงาแค้นมากๆเลยอะ มังกร ชอบอยู่คนเดียวเหรอ ชอบเงินด้วย บางคนค่อนข้างที่จะติดอะ ทอรัส ลัคนาราศีพฤษภได้ เราอะมีความรู้สึกว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งค่อนข้างที่จะนิ่งสันโดษแล้วก็เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกมากๆ ลัคนาราศีกรกฎได้นะคะ เป็นประเภทที่ไม่ชอบแสดงออกในเรื่องความรู้สึกของตัวเองให้คนอื่นรับรู้ เพราะกลัวว่าคนอื่นพอรับรู้ความรู้สึกของตัวเราเองแล้ว เดี๋ยวเขาจะทำให้เราเสียใจหรอ มีความเป็นแม่ในตัวเองสูงมาก ถ้าผู้ชายมาดูก็จะรู้สึกว่านิสัยคล้ายผู้หญิงอ่ะ มีการดูแลดี มีความเอาอกเอาใจเก่ง แล้วก็คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ แน่นอนกองที่หนึ่งอารมณ์อ่อนไหวมาก แบบไม่รู้จะใช้คำไหนมาอธิบายคำว่ามากแล้วอะ กองที่หนึ่งช่วงนี้ดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตคะ กองที่หนึ่งช่วงนี้ดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิต ปุตตะ พระอาทิตย์ อืม บอกได้เลยว่ากองที่หนึ่งนะ ไม่ว่าจะทำอะไรอย่าคาดหวังให้คนอื่นช่วยเหลือเนาะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมากๆ ในช่วงนี้จะลงมือทำจะหยิบจับอะไรอ่ะ มันจะสำเร็จด้วยตัวเราเอง ถ้าคิดซะว่าแบบฉันติดขัดตรงนี้ ฉันมีปัญหาตรงนี้ ฉันไปขอให้คนนั้นคนนี้มาช่วยเหลือฉันดีไหม จะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ ถ้าใครที่กำลังจะคาดหวังในเรื่องการเริ่มงานใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการงาน ความรับผิดชอบ ความก้าวหน้าในอาชีพ ความก้าวหน้าในราชการ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่สูงมากๆ แน่นอนรวมไปถึงคนที่อยากมีน้อง ไพ่ปุตตะค่อนข้างที่จะเด่น ถามว่าจะมีได้ไหม มีได้แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงเรื่องลูกเสมอไป อาจจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กิจการใหม่ ธุรกิจใหม่ก็ได้ คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย เรารู้สึกว่ามีความเจ้ายศเจ้าอย่างมาก มีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นหัวหน้าสูงมากๆ ทำอะไรก็จัดการด้วยตัวเอง ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็คงจะไม่ไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นใช่ไหม เป็นคนรักเพื่อเพื่อนฝูงบริวาร ฉะนั้นสิ่งที่เราจะดึงดูดเข้ามาในช่วงนี้ก็จะเป็นอำนาจ บารมี ความยิ่งใหญ่ ทำด้วยตัวเองสำเร็จด้วยตัวเอง อยากฝากกองที่หนึ่งไว้นิดนึงเนาะ กองที่หนึ่งอาจจะมีความคิดประมาณว่าที่ฉันมาอยู่จุดนี้ได้ ฉันไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากใครเลยนะ ฉะนั้นใครก็ตามที่จะมายิ่งใหญ่ เออ จะเติบโตหรือจะมีอำนาจในด้านไหน เธอก็ลองช่วยเหลือตัวเองดูสิ อย่ามาขอความช่วยเหลือจากฉัน เราไม่อยากให้คนที่เลือกกองที่หนึ่งคิดในรูปแบบนี้นะ อืม แล้วก็ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรง มีคนมาขอความช่วยเหลือเราก็ช่วยได้ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราก็ยังมีความรู้สึกว่ากองที่หนึ่งความรักในช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ จะไปเด่นเรื่องงานเรื่องเรียนมากกว่า แล้วก็ถ้าจะซื้อบ้านมีโอกาสได้สูง ฉะนั้นการเงินการงานไม่ห่วงเลย จะไปห่วงในเรื่องความรักมากกว่า คนที่เลือกกองที่หนึ่งมีความสามารถพิเศษ เชื่อในเซนส์ในสัญชาตญาณตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จะต้องเหนื่อย จะต้องใช้ความอดทน จะต้องลงแรง จะต้องลงมือทำ ถึงจะสำเร็จ ถึงจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้รับชัยชนะในสิ่งสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็อยากให้ระวังในเรื่องความกล้าได้กล้าเสียของตัวเองนิดนึง บางทีมันก็เป็นดาบสองคมเนาะ มัน มันก็จะไม่ได้นำแต่เรื่องดีๆมาให้ ล้มมาเยอะแล้วนี่กับคำว่ากล้าได้กล้าเสียของตัวเอง ฉะนั้นระวังนิดนึงนะคะ เอ่อ ถ้าอยากได้ที่อยู่ใหม่หรือคิดเกี่ยวข้องกับบ้านช่องอสังหาความก้าวหน้าอะไรใหม่ๆที่มันทำให้เราเติบโตขึ้นกว่าเดิม ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ไหมได้ แต่มาพร้อมกับความกังวลและความเหนื่อยมากๆ เน้นการลงมือทำนะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งอยู่เฉยๆจะไม่สำเร็จนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำเนาะ ลองพิมพ์ทิ้งไว้ให้ชัดเจน เดี๋ยวเราจะลองหยิบมาทำ คนที่เลือกกองที่สองไพ่ใบนี้นะคะ มีคนมีราหูอยู่ในดวง ราหูคุมดวง มีคนมี อ๋อ มีคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันศุกร์ แล้วก็คนที่โดดเด่นในเรื่องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบคนหรืออะไรก็ตาม แล้วก็คนที่เลือกกองที่สอง ช่วงนี้โดดเด่นมากๆเลยอะ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ติดน้ำ วัดใกล้น้ำ พระใกล้น้ำ หรือวัด อืม ลองดู ไม่ได้จะมีอุบัติเหตุ เพราะมักจะแคล้วคลาดตลอดไม่ใช่หรอ ถ้าทำดีนะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่หนึ่งหน่อยนะคะ ฉัตรเงิน ทักขิน เออ แล้วก็ขานอาจจะมีคนที่เกิดปีขานได้ค่ะ มีคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันพฤหัส แล้วก็อังคารเสาร์ได้นะ ในที่นี้มีใครที่วางแผนจะมีหนี้หรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นหนี้ที่สร้างหนี้เพื่อความมั่นคง สร้างหนี้เพื่อต่อยอด เพื่อให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุข แล้วก็เหมือนกู้ซื้อบ้านซื้อรถเพื่อที่ในอนาคตมันจะมีการเติบโตขึ้นน่ะ นึกออกปะ ในช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลย มักจะคือถ้าบอกว่าคนดีผีคุ้มแต่ว่าไม่ถูกจริตกับคนสักเท่าไหร่ ระวังในเรื่องการมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าการไม่ถูกใจกันกับเจ้านายแล้วสิ่งสิ่งนี้การเถียงกัน การมีปากเสียงกับเจ้านายอ่ะ เออ มันจะทำให้คนที่เลือกกองที่สองไม่เติบโต แล้วก็ช่วงนี้อาจจะโดนตำหนิบ่อยในเรื่องการงานหรือว่าถูกคำพูดที่ไม่ค่อยดีเข้าหูรู้สึกมีคำพูดที่ไม่ค่อยโอเค ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมองว่าคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไหม ได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้เจ้านายถ้าอายุน้อยกว่าก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เข้ากันได้แต่ว่าก็อยู่กันด้วยผลประโยชน์ไม่ได้จริงใจขนาดนั้น แล้วก็คนที่เลือกกองที่สองมีความดุมากๆ มีความ มีความสามารถพิเศษใช่ แล้วก็ดุอะ ไม่รู้จะอธิบายคำว่าดุยังไง แค่รู้ว่าพร้อมลุย พร้อมสู้ แล้วก็ไม่ได้สู้แบบ ไม่ได้สู้แบบหมาแบบบ้า ไม่ ค่อนข้างที่จะนิ่งไต่ตอง แล้วก็พิจารณาก่อน แล้วก็ค่อยจัดการทีเดียว ฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สองดูเป็นคนที่จะทำอะไรก็ไต่ตองก่อน แต่พอมาโดนว่ามาโดนกดก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีจริงๆ ทุกคนถ้าโดนในลักษณะนี้ก็จะไม่มีใครรู้สึกดีหรอก แต่ช่วงนี้คนที่เลือกกองที่สองเป็นแบบนี้ไงอะชีวิตมีอุปสรรคตลอดสู้มาโดยตลอด แล้วก็ไม่เคยว่างเลย ไม่เคยสบายเลยอะเกิดปีขาลได้ เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สองนะคะ คนเกิดวันเสาร์ พฤหัส ลัคนาราศีกุม ธนู แล้วก็ตุล เอ่อ เป็นพวกหัวโบราณได้นะ ชอบสั่งชอบสอน มีบทเรียนในชีวิตเยอะ มีความติสท์ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มักจะอยู่ไม่ติดกับที่ชีวิตต้องอดทนเยอะมากๆ ต้องลำบาก แต่ว่าถือว่ามันอยู่บนความลำบากที่ก้าวหน้าไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็คนที่เลือกกองที่สองเนี่ยเป็นประเภทที่รักความยุติธรรม รักความถูกต้อง ความเท่าเทียมมากๆ ขอดูหน่อยว่ากองที่สอง แคล้วคลาดเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ เชื่อในเซนส์ในสัญชาตญาณตัวเองนะ ในช่วงนี้กองที่สองจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิต พ่อหมอ เป็นหมอดูเหรอ ราหู อืม ถ้าไม่ได้เป็นหมอดูแต่มีความคิดที่จะเป็นหมอดูได้ไหม ได้แน่นอน คนต้องขือค่ะ เราอ่านถูกไหมอะ ไอเราก็เก่งภาษาไทยซะด้วย ขาน แล้วก็มรณะ โอเค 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 ได้สำรับเป็นเทวดาขี่เต่านะคะ คนที่เลือกกองที่สองในช่วงนี้ดึงดูดอะไรเข้ามา ดึงดูดอะไรเนี่ย <laughs> โอ๊ยจะบ้า คือก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าคนที่เลือกกองที่สองทำอะไรก็มีคนให้ให้ความช่วยเหลือตลอดเวลา แต่จำไว้ว่าคนก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยว่ากองที่สองเป็นประเภทที่คนที่เข้ามาช่วยเหลือไม่มีความแบบจริงจัง มาเพื่อผลประโยชน์ก็คือเพื่อนแบบไม่จริงอะนึกออกปะ อยู่ด้วยกันเพราะผลประโยชน์ อยู่ด้วยกันเพื่อเราต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ เมื่อไหร่ที่หมดผลประโยชน์เขาก็ไป เขาไม่มีอะไรมาแลก ฉะนั้นอย่าเอาแน่เอานอนกับสิ่งสิ่งนี้ ให้ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็ช่วงนี้ระวังลูกน้อง บริวารลูกหลาน สร้างปัญหาให้ปวดหัวนะคะ คนที่เลือกกองที่สองช่วงนี้ดึงดูดความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ความใจดีหรือเป็นตัวเราเองที่ดึงดูดคนเข้ามาให้เราไปช่วยเหลือเขาเยอะแยะมากมายเลย ระมัดระวังความใจดีของตัวเองนิดนึงเนาะ เดี๋ยวมันจะช่วยคนอื่นจนตัวเองเอาตัวไม่รอด อันนี้ให้ระวังนิดนึง แล้วก็ เราอะมีความรู้สึกว่ากองที่สองอะจะเป็นคนที่ใจดีมากๆ พร้อมที่จะช่วยเหลือ support คนอื่นตลอดเลย ถามว่าในช่วงเวลาที่ช่วยอะคนอื่นเขายกย่องเขาพูดจาดีเขาทำอะไรให้เราสุขใจไหมทำ แต่ เมื่อไหร่อะที่ทำแบบนี้ เวลาที่คนกองที่สองมีปัญหาแล้วไม่มีใครช่วยเหลือ เราก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเรื่องพวกนี้มันจะ flashback กลับมาว่าฉันเคยช่วยเขาแต่ทำไมวันนี้ฉันมีปัญหาเขาไม่เคยช่วยฉันเลย มันจะเป็นความทุกข์ในใจ ฉะนั้นลดได้ลด แล้วก็ช่วงนี้ดึงดูดแต่เรื่องไม่ดีอ่ะให้พูดตรงๆเรื่องวุ่นวายใจเรื่องร้อนใจปัญหา ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาควบคุม ระวังความใจดีของตัวเองให้มากที่สุดไปช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองต้องมีทุกข์ ต้องมีปัญหา ระวังความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็ความเครียดความอึดอัด แต่ถามว่าผ่านไปได้ไหม มันจะผ่านไปได้ด้วยตัวเราเอง ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ ด้วยความเหนื่อยด้วยการจัดการของตัวเราเอง ถ้ากองที่สองมีคู่คู่จะช่วยเหลือได้ดี ผ่านไปได้ดี แต่กว่าจะผ่านไปได้ มันอาจจะต้องเกิด การสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนทรัพย์สิน เงินทองธุรกิจหรืออะไรก็ตาม ฉะนั้นในช่วงนี้ให้ระวังมากๆ มากๆ แล้วกันนะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลง อ่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องดีๆ ก็อาจจะเป็นการโยกย้ายการไปต่างประเทศก็ได้ อืม โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ คนที่เลือกกองที่สามไพ่ใบนี้โดดเด่นในคนที่มี วันอาทิตย์ วันอังคาร อ่า แล้วก็ เสาร์ คนที่เลือกกองที่สามอ่ะ ถ้ามีแฟนนะ คู่ไหม ก็คิดว่าคู่แต่ทีเนี้ยน่าจะมีปากเสียงกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อย มีความขัดแย้ง มีความไม่ลงรอยกันบ่อย แต่คู่กันงงมาก หรือถ้าไม่ได้มาในลักษณะชู้สาวก็อาจจะมาใน partner เพื่อนกัลยาณมิตรก็ได้อะเดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่สามหน่อยนะคะ ปราสาท ไม่ใช่ปราสาทนะ โภคา พระพุธ มีคนเกิดวันศุกร์ วันพุธ วัน จันทร์ แล้วก็วันเสาร์ ในช่วงนี้มีแผนจะมีหนี้สิน ใน เรื่องการกู้ซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้ออะไรที่มันเป็นทรัพย์สินหรือเปล่า บางคนไม่ได้กู้แต่ว่า กองที่สามเนี่ยอาจจะมีความมั่นคงมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยก็ได้นะ ในเรื่องที่อยู่อาศัยในเรื่องมรดก เออ มรดกเยอะ ทุกอย่างในชีวิตค่อนข้างที่จะลงตัวเมื่อไหร่ที่มีหนี้สินไม่ค่อยกระทบถึงเรา คนที่เลือกกองที่สามเป็นคนที่โคตรโชคดีเลยอะ ช่วงนี้มีแฟนเหรอ มันมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ได้เจอความสุข ได้เจอความสมหวัง คนที่เลือกกองที่สาม พูดจาเป็นมาก พูดจาเป็นมากๆ เป็นคนขี้กลัว ขี้น้อยใจ แล้วก็เป็นคน เงาแค้นน่ะเธอ แต่ว่าไม่ได้แค้นแบบพวกเกิดลัคนาราศีพิจิก หรือว่าพวก แต่เป็นเงาแค้นประมาณว่าเจ็บแล้วจำอะ จำลึกด้วย เดินทางบ่อยนะ คนที่เลือกกองที่สาม การสื่อสาร การเจรจาดี สามารถทำเกี่ยวกับโฆษณางานออนไลน์ได้หมดเลย กองที่สามอะ สติปัญญาดีมาก ไหวพริบดีมาก แล้วก็เป็นคนใจดี ฉะนั้นก็อย่างที่บอกอะ เป็นคนเจ็บแล้วจำ แต่ว่าจะไม่ได้ประมาณว่าเงาแค้นเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอะ เดี๋ยวขอ เช็คลัคนาราศีเพิ่มเติมนะคะ ของคนที่เลือกกองที่สาม คนเกิดวันเสาร์ ลัคนาราศีสิงห์ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดลัคนาราศีกุม แล้วก็คนเกิดลัคนาราศีพฤษภ น้อง อะไรร่วง อืม แต่ขอดูหน่อยนะว่าช่วงนี้กองที่สามดึงดูดอะไรเข้ามา เหนื่อยเหนื่อยมาก อย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นจะให้ความช่วยเหลือนะ ตัวเราเองเหนื่อย ต้องเหนื่อยเพื่อคนอื่นด้วยซ้ำ ดิฉันตอนนี้ก็เหนื่อยกับแมวนะคะ ดึงดูดอะไร อืม ดึงดูดคู่ เกิดปีฉลูได้นะคะ โอเค บอกแล้วว่าเหนื่อย เหนื่อยเพื่อคนอื่น เหนื่อยมากๆ เหนื่อยแรง เหนื่อย เหนื่อยการกระทำ ทำงานหนักทุกวัน เหนื่อยทุกวัน ลำบากลำบนเพื่อใคร เพื่อคนอื่น มีไพ่เทวีนะคะ มีไพ่กาลีนะคะ มีไพ่ฉลู แล้วก็มีไพ่อมิต อมิตยูเหรอ อมิตยู แล้วก็ไพ่ใบนี้ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ อันดับแรกเลยสิ่งที่ดึงดูดเข้ามาในช่วงนี้ก็จะเป็นในเรื่องคู่ ในเรื่องความรัก จะสมหวังในเรื่องคู่ ในเรื่องความรักเพียงแต่ว่า เออ เราก็มีความรู้สึกว่าเนี่ย ภาพเนี่ย สองภาพอะ มันดูมีความรักกันใช่ปะ มันดูมีความรัก มันดูเต็มไปด้วยความรัก แต่ทำไมเราถึงรู้สึกว่าคนที่เลือกกองที่สามเนี่ย เหมือนศัตรูอะ เหมือนคนที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันตลอดเลย แต่ว่าอาจจะเถียงกันเล่นๆก็ได้ ไม่ได้เถียงกันจริงจัง ทะเลาะกันจริงจังหรอก เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่คู่ที่แบบหวานรักเอยเตยหอม โมเมนต์หวานมีไหมมี แต่ถ้าถามว่ากองที่สามถนัดแบบไหน ก็ถนัดในเรื่องการพูดจาแบบเหมือนเพื่อนกันมากกว่า เอ่อ พูดจาไม่ค่อยดีใส่กัน เพราะว่าทั้งคนทั้งคู่อ่ะเป็นคนที่ใจร้อนทั้งคู่ เออ เป็นพลังบวกกับบวกใส่กันเท่านั้นแหละ เออ ในบทโมเมนต์หวานมีไหม มีแน่นอน มีแน่นอน อาจจะเป็นคนแค่ไม่ถนัดในการพูดจาดีขนาดนั้นก็ได้ เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาคุยกับแฟนก็ห้าวๆอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็สิ่งที่ดึงดูดเข้ามาเลย สิ่งที่ดึงดูดเข้ามาเลยนะคะในช่วงนี้ อย่าติดแฟนมากเกินไป อย่าติดความรักหรืออย่าติดอะไรมากเกินไป มันจะนำปัญหามาให้ แบ่งเวลาให้ดี ระวังมีเรื่องเดือดร้อน มีเรื่องไม่ดีเข้ามา แต่ถ้าให้พูดตรงๆแล้ว อยากจะเตือนคนที่เลือกกองที่สามในช่วงนี้กินดื่มอะไรให้ระวังหน่อยนะคะ ไม่ได้หมายถึงแค่แอลกอฮอล์ แต่หมายถึงอาหารด้วย เพราะว่าช่วงนี้กองที่สามมีเกณฑ์ที่จะป่วยง่ายมากๆ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเป็นคนไม่ค่อยป่วยหรือเปล่า ฉะนั้นระวังสุขภาพให้มาก มากที่สุด ป่วยเพราะ ป่วย ป่วยเพราะความเครียด ความกังวลก็ได้ เบาหวานก็ได้ กินหวานเยอะหรือเปล่า แล้วก็จริงๆแล้วอะ ถ้าทำงานหนักอะ กองที่สามก็จะบอกว่ามาเหอะ ไม่ท้อหรอก ทำได้ อดทนได้ ฉันผ่านงานหนักมาเยอะแยะอยู่แล้ว เรายืนยันว่าคนที่เลือกกองที่สามพูดเป็น และใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี มีคนเกิดปีฉลูได้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ดึงดูดเข้ามาในช่วงนี้เลย ก็เป็นแค่ เหมือนจะดีแค่เรื่องความรักเลยอะ อย่างอื่นเหนื่อยมาก แล้วก็ช่วงนี้ขอความช่วยเหลือจากใครหรือต้องการ ต้องการอะไรร้องขออะไรยังไม่ได้นะ อยากให้รอไปก่อน ยังไม่ใช่เวลา ยังไม่ใช่ช่วงเวลา ยังไม่ถึงเวลา ฉะนั้น อยากได้อะไรทำด้วยตัวเอง จัดการด้วยตัวเอง การร้องขอคนอื่นในช่วงนี้มีสิทธิ์ถูกปฏิเสธสูงมาก โอเคเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ